ก็จะมาแยกหินนะกันนะ อืม เป็นหินพวก เป็นแร่นะหินแร่ เป็นหินพลอยก็จะเป็น หนึ่งเป็นเนื้อแบบ อีกอย่างหนึ่งนะครับเป็นเนื้ออีกอย่าง อันนี้เป็นพวกกลุ่ม jasper นะครับกลุ่ม jasper นะฮะ อันนี้เป็นลาย เป็นพวกลายไม้นะ ก็เป็นพวกจริงๆหินพวกนี้ก็เป็นพวกไม้เนี่ยนะครับ ซากพืชซากสัตว์อันนี้เป็นชั้นนะฮะอันนี้ที่เป็นชั้นเป็นหินเนี่ยมันผ่านกาลเวลานะครับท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 ับอายุเหมือนเหมือนต้นไม้นะครับทับ ชั้นนี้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 ตัวนี้มันก็ผ่านมากี่ปี กว่าจะมาทับได้ขนาดนี้นะครับนะครับ นะครับ เป็นลายหนึ่งสองสามสี่ห้าเจ็ดแปดเก้า มากกว่าเยอะนะครับ เส้นหนึ่งก็ไม่ต่ำกว่าสามสิบปีนะครับ อ่ะจับแยกเป็นลายกันนะครับ เป็นลายกัน อันนี้หินดำนะครับ หินดำบอกยากมากนะครับ คนก็เขาว่าเพชรดำอะไรอย่างเงี้ย ส่วนมากถ้าเป็นสีดำจะดูยากครับเป็นพวก จะอำพราง เราต้องมีไฟฉายนะครับ อ่ะ พี่ก็อาจจะไม่ไม่ได้ดูนะครับผมก็จะดูว่า ก้อน มีตัวไหน อำพรางโปร่งแสงมองเห็นได้บ้างนะครับ รู้สึกจะไม่มีนะครับชุดนี้ หินพวกนี้มันรู้สึกจะเกิดมาจากความร้อนนะครับ อ่า อยู่ในที่ร้อนนะครับไอร้อนนะครับ การระเหยนะ นะครับ ก็จะเป็น jasper ส่วนมากนะครับที่พี่เขาเก็บมาจะเป็นหิน jasper สีแดงๆอ่า jasper หินศิลานี้ศิลานะครับหินศิลา นะครับ ออกมันปูนอิฐอิฐปูนนะฮะ นะครับ หินศิลา ศิลาจารึกนะครับ ศิลาแลง อันนี้เป็นทำ ทำเป็นลูกปัดได้นะครับเนี่ยเป็นตัวนี้มันจะมีลายนะครับ อันนี้ก็ศิลาเหมือนกันครับ อ่า อันนี้นะฮะถ้าถ้า ถ้าไม่สังเกตนะฮะ นี่ฮะตัวนี้จะเป็นพวกโมโมลานะฮะ เหมือนคล้ายๆแต่จริงๆก็เป็นพวกอาเกตนะครับเป็นอาเกต จะมีเส้นเส้นนะฮะ เส้นที่เล็กมากเลยนะครับเนี่ยถ้าตัดจะเป็นวงแหวนวงแหวนนี่ครับ นะฮะ แล้วเคลือบด้วยจัสเปอร์ด้วยซ้ำ นะฮะ รู้สึกนะฮะแหม จะเป็นเหมือนโอปอซะด้วยซ้ำไปนะฮะ นะ นะครับ นะเป็นลายคลื่นเห็นไหมครับ เห็นไหม นะอาจจะมิติอาจจะมองไม่เห็นเท่าเหมือนอย่างที่ผมเห็นนะครับคือจะมีสีแดงด้วยนะฮะ จะเป็นเหมือนมีเนื้อมาซิโดเนียด้วยนะครับ แต่ก็จะจะเป็นคลื่นเล็กๆเห็นไหมครับ นะต้องตัดไปเรื่อยๆนะครับโชคดีที่มีรอยบิ่นเราเห็นขอบตรงนี้หน่อยนึง นะครับ แล้วก็คือต้องตัดนะครับถึงจะเห็นเยอะกว่านี้นะครับ อาจจะมีสีสันด้วยซ้ำไปนะครับตัวเนี้ย นะครับ จะเป็นเหมือนจะมีทั้งเป็นทั้งโอปอทั้งอาเกตเลยได้นะ ต้องต้องต้องอ่า เจียดูนะครับแต่ดูรู้สึกเห็นนะครับเป็นมี นะผมเห็นมีเงาเงานะครับ นะ อันนี้โอเคนะตัวนี้จริงแต่ดูดูผิวเหมือนหินธรรมดาเลยนะ ออกจากสีทองทองนะครับ เนี่ยอาจจะมีแร่นะครับเป็นแร่สีนี้สีทองทองนี่ครับ อ่าลองไปลองสกัดดูนะครับ นะครับ แจสเปอร์เดี๋ยวอ่าเนี่ยผมแยกกลุ่มก่อนนะครับมา โอเคนะครับ เพื่อผมก็ได้แยกกลุ่มให้เรียบร้อยนะครับก็คือ จากวิเคราะห์นะครับก็คือนี่เป็น jasper นะครับหิน jasper จะมีคราบ นะครับคราบหินปูนนะครับ นะผมเรียกว่าเป็นหินปูนอันนี้จะมีรอยลายที่โดดเด่นนะครับเป็นลายเส้นเรื่องลายเส้นเรื่องราว นะที่ปูดขึ้นมาเองธรรมชาตินะครับ โดย อ่าเหมือนกับ เส้นธรรมชาตินะครับ แล้วดูจากอย่างนี้ก็เป็นความสวยงามนะครับ แล้วก็เป็นเนื้อ jasper นะครับ แล้วก็เป็นเป็นกึ่งปูนอ่าศิลาด้วยก็จะมีความรู้สึกเบานะครับ จะเบามวลเบาเป็นมวลเบานะครับ อันนี้อันนี้ก็จะเป็นคราบยาง นะครับยาง นะครับ ยางอ่า นานแล้วครับอายุนานนะครับจะกลายเป็นอย่างนี้นะครับ แล้วก็มี jasper อยู่ด้วยนะครับ ผมก็ไม่กล้าเคาะให้ดูนะครับ จะเหมือนเหมือนรอยลายหยกลายอะไรครับแต่เป็นอันนี้ยางนะครับ เป็นยาง ถ้าเป็นเส้นๆอย่างนี้ครับเป็นยาง อย่างเงี้ย เนี่ยครับเขาจะเป็นเส้นเนี่ยเป็นยาง นะครับ จะเป็นการนูนๆขึ้นมานะครับ อันนี้นะครับ กลุ่มนี้จะเป็นหินดำแล้วก็เป็น อย่างนี้ครับผมผมจะเรียกว่าหินชั้นครับชั้น นะครับอื่นไม่รู้ว่าจะเรียกอะไรนะครับ ผม ตามหลักสูตรของผมเองนะครับนะฮะจะมองเหมือน tiger นะฮะแต่ว่าเป็นสีดำ นะครับกลุ่มนี้อันนี้อันนี้ก็จะเป็นแคลเซียมนะหินแคลเซียม นะครับ แล้วก็เป็นสีดำนะครับติดดำด้วย นะฮะ แคลเซียม นะครับ นะครับคล้ายๆสีเหมือนคล้ายๆฟอสซิลนะครับนะฮะ นะครับ อ่า ก็แยกนะครับแยก เหมือนกระดูกเผาเลยนะ <laughs> นะครับ แล้วก็ ไปตามพื้นๆนะครับพื้นๆนะครับ จะมีความมันที่นี่หินที่นี่จะมีความมันนะครับจะสกัดความมันออกมาได้นี่ก็ แจ๋วเลยนะครับ เพราะว่าน้ำมันชนิดนี้นะฮะ บอกได้เลยว่า สามารถทนแสงทนร้อนได้นะครับ คือเกาะอยู่ติดนานแน่นอน นะครับ ใครที่ สกัดเก่งๆนะครับ น้ำมันตัวนี้ สามารถไป ใช้เหมือนกับน้ำหอมได้นะครับ ผสมติดกับความติดแน่นแน่นอนหนึบขนาดหินอายุขนาดนี้ยังไม่หลุดเลยนะครับ ยังมองเห็นได้ชัด อันนี้ก็เป็นหินชั้นนะครับ เป็นชั้นชั้นนะครับ นะอาจจะเป็นเป็นไม้ก็ได้เป็นอะไรก็ได้อันนี้ก็แต่ผมจะให้ว่าเป็นหินชั้นนะครับ อันนี้ก็จะเป็น แร่ชนิดหนึ่งแต่ผมก็ นึกไม่ออกจะชื่ออะไรแต่ว่า นะครับเป็นเป็นเป็นแร่นะครับ แต่เป็นเป็นพลอยทึบแสงเหมือนกันนะครับ ชนิดหนึ่งนะ ก็นิยมนะครับ แต่ก็นิยมไม่มากนะครับ ก็ นะครับก็จัดว่า แข็งอ่ะอันนี้อันนี้อันนี้ผมเคยกระเทาะแล้วออกอ่ะ นะครับ นี่ก็คือรอยอ่า นะครับ คือเป็นเนื้อเดียวกันกับ jasper นะครับเป็นเนี้ยเป็นอย่างเงี้ย นะครับ นะครับ เห็นสีแดงไหมครับ คือแกะถ้าทุบออกมาก็จะเป็นสีนี้นะครับทุกก้อนนะครับคือพูดง่ายๆว่านี่ก็คือกลุ่ม jasper นะครับกลุ่ม jasper ก็ไม่อยากทุบเท่าไหร่ นะครับ นะ ก็พอดีไม่มีไม่มีอุปกรณ์อื่นนะครับ นะครับ จัดว่าเป็นถ้าอย่างเงี้ยเป็นหินลูกปัดได้ครับจัดว่าเป็นไปทำเป็นหัวแหวนหัว หัวได้นะครับหรือว่าไปสกัด เอาสารเคมีหรือเอาสกัดเอาแร่ ต่างๆออกมาได้นะครับแต่ผมก็ไม่ไม่รู้ว่า แร่ แต่ละชนิดแต่ละก้อนเนี่ยมันมีอะไรบ้างนะครับนะครับจะเป็นแร่เหล็ก นะครับและน้ำมันหรืออะไรเงี้ย นะครับ สกัดเอาที่มีประโยชน์ออกมานะครับ ส่วนมากก็จะเป็นพวกแร่พวกโลหะต่างๆที่ แม่เหล็กดูดติดกับไม่ติดนะครับนะฮะ อันนี้เป็นกรวดมนนะครับอ่ะนี่กรวดมนครับ ลักษณะกรวดมนนะครับ นะนี่ก็จะเป็นกรวดมน นะครับ ก็เหมือนคดนะครับเหมือนคดคล้ายๆคดนะฮะ อืม ไม่มีอะไรมากครับแล้วก็หมดแล้วนะครับไม่มีอะไรเลยนะครับ ที่ส่งมาก็จะเป็น ก็สามารถทำได้นะครับถ้าผลิต เป็นเครื่องประดับตกแต่งหรือว่า เป็นกระดุม นะเป็นกระดุมเป็นเข็มกลัดได้นะครับ มีประโยชน์หมดเลยนะครับแต่ทีนี้ก็ เราสามารถสร้างมูลค่าจากหินได้นะครับจะเป็นหมากรุกก็ได้จะเป็นแล้วแต่รูปทรงนะครับตัดมานะครับก็เป็นรูปทรงไหนก็เราก็ตัดไปตามรูปทรงนั้น ก็ลงทุนอุปกรณ์นิดหน่อยนะครับ หรือหาคนติดนิดหน่อยแล้วเจียตัดขอบตัดอะไรก็สวยงามแล้ว นะครับมันก็จะมีความสวยงามของเขาเองนะครับและยิ่งเป็นสีดำๆด้วยนะครับ เอาไปปัดขัดก็จะเงานะครับขัดเงาเพิ่มแค่นั้นเองแต่ถ้าแตกออกมาก็จะเป็น สี แดงๆอย่างนี้นะครับเป็นเจสเลส jasper นะครับ นี่ ครับเป็นอย่างนี้เลยนะครับ นะครับ นะครับ เสียดายที่ว่ามัน ชืด นะชืดไปหน่อยนะครับคือไม่สดเท่าไหร่ มันก็เลยดูได้อย่างแค่นี้นะครับ อันนี้แม่ ผมก็ไม่ได้ว่า มัน ค่าหินทุกชนิดก็อยู่ที่ห้าหกเนี่ยครับทุกตัวเลย ครับ นะครับสี่ห้าหก การใช้เครื่องนี้นะครับไม่ต้องออกแรงกดเยอะนะครับเพราะตัวนี้มันใช้แรงโน้มถ่วงของน้ำหนักมือเหมือนเช่นกันครับกดธรรมดาเบาๆครับ นะเราจะได้รู้อันไหนเป็นเพชรเป็นพลอยนะครับถ้าเป็นเหล็กมันก็จะร้องดังออกมาเลย นะครับ อันนี้ อันนี้เราก็ใช้อุปกรณ์พื้นฐานไปก่อนนะครับ ถ้ามันขึ้นสูงเราค่อยใช้อุปกรณ์ แพงๆนะครับนะ โอเคก็ไม่มีอะไรมากครับก็ ขอบคุณมากครับที่ส่งมาให้ความรู้กับทุกๆคนนะครับ อ่ะ หลายท่านอาจจะ สงสัยหรือ เอ๊ะทำไมหินแบบนี้ถึงทำมีค่าไหมก็มีค่าหลัก สิบถึงหลักร้อยนะครับหลักสิบถึงหลักร้อยนะครับถ้าช่างเป็นกิโลก็ถึงเป็นหลักพันได้นะครับแต่ถ้าแปรรูปนี่ก็ พันสองพันได้นะครับแต่ละคือพันสองคือต้องเป็นเป็นเป็นชิ้นผลงานนะครับไม่ใช่ว่า อ่าอันนี้อาจจะเป็นหลักสิบหรือหลักร้อยหรือขายเหมาเป็นร้อยก็ได้นะครับสองสามร้อยสี่ร้อยนะครับนะฮะ โอเค งั้นดี งั้นก็โอเคพอแค่นี้เนาะเดี๋ยวค่อยว่ากันอีกที นะครับใครก็หัวใสก็จะไปแปลเป็นผลงาน ได้นะครับ นะถ้าถ้าสร้างเป็นผลงานเป็นเครื่องประดับเนี่ยมันจะเพิ่มอัปเกรดได้เลยนะครับเป็นแบรนด์ของตัวเองนะครับ ขอบคุณมากครับ